ดีเพื่อนครับวันนี้มา ล้างถังเครื่องซักผ้าครับ แอล จี นะครับสิบสี่กิโลครับ แอล จี อัตโนมัติครับ มาดูถังข้างข้างในกันครับว่าสกปรกแค่ไหนครับ เป็นรุ่นนี้นะครับอ่า สิบสี่กิโล ก็คืออันนี้ได้ได้ได้ถอดไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับว่าสกปรกแค่ไหนเนาะ มาดูกันนะครับว่าข้างในจะสกปรกแค่ไหนครับถังนี้ครับเครื่องซักผ้าที่ที่ใช้มานานนะครับนี่ บางท่านอาจจะสงสัยว่าซักไปทำไมเสื้อผ้าสกปรก ฮะ ใช้น้ำสารสารส้มอะไรที่เขาโฆษณาว่าเออ เอาไปล้างในถังก็ยังสกปรกอยู่ครับมันมันไม่ออกนะครับผมถ้าเราไม่ได้ถอดออกมาแบบนี้ครับ ยังไงเรากัดออกมามันก็สิ่งสกปรกก็อยู่ในถังเหมือนเดิมครับ ออกออกไม่หมดนะครับดูข้างในนะครับ บางท่านถึงกับทิ้งนะซื้อเครื่องใหม่นะครับ ครับ สนใจนะครับปรึกษาช่างใกล้บ้านท่านได้นะครับผม เป็นเป็นบางส่วนนะครับที่ที่ถอดล้างนะครับนี่ครับเครื่องซักผ้านะครับ แอล จี สิบสี่กิโลครับอัตโนมัติครับ นี่ครับเป็นร้านทองมาฟาร์มเครื่องเย็นครับ